City again, bitch.
Yeah ถ้าเธอไม่รักก็ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้ใส่ใจได้แต่ปลอบใจตัวเองกูไม่ต้องยึดทำไมเพื่อนกูโดนเทหัวใจไม่ใช่ของเล่นในซาและว่า the play แล้วเธอเป็นใครกันในสายมันลองดีว่า your name หัวใจกับความรู้สึกไอ้สามันบอกว่าไม่โอเคกูไม่โอเค yeah, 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 กูไม่โอเค เธอมัน fake เธอมันปลอมไม่ซา the world ให้เธอมองดูตัวเองไอ้ซา the show ไอ้ซา the show ไอ้สัตว์กูพูดจริงกูไม่ได้โม้ไอ้สัตว์เธอฟังคลิปเปล่าว่าฟังเพอเพอกูจะทานทางไอ้สัตว์เจ็ดแม่สาวไปคงมาโฟนแตกแตกความหมายกูบ้าทำไมฟังไม่ทันถ้าเธอไม่รักก็ไม่เป็นไรฉันไม่ได้ใส่ใจได้แต่ปลอบใจตัวเองกูไม่ต้องยึดทำไมเพื่อนกูโดนเทหัวใจไม่ใช่ของเล่นในซาและว่า the play แล้วเธอเป็นใครกันในสายมันลองดีว่า your name หัวใจกับความรู้สึกไอ้สามันบอกว่าไม่โอเคกูไม่โอเค yeah, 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 กูไม่โอเค เธอมัน fake เธอมันปลอมไม่ซา the world ให้เธอมองดูตัวเองไอ้ซา the show ถ้าเธอไม่รักก็ไม่เป็นไรฉันไม่ได้ใส่ใจได้แต่ปลอบใจตัวเองกูไม่ต้องยึดทำไมเพื่อนกูโดนเทหัวใจไม่ใช่ของเล่นในซาและว่า the play แล้วเธอเป็นใครกันในสายมันลองดีว่า your name หัวใจกับความรู้สึกไอ้สามันบอกว่าไม่โอเคกูไม่โอเค yeah, yeah, กูไม่โอเค เธอมัน fake เธอมันปลอมไม่ซา the world ให้เธอมองดูตัวเองไอ้ซา the show ซา the show กูต้อง go mode และกูไม่ใช่ของเล่นนะเหมือนกับโยโย่ I am so เอากัญชามาโพตัวที่ที่ผู้โต I'm losing who know yeah ถ้าเธอไม่รักก็ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้ใส่ใจได้แต่ปลอบใจตัวเองกูไม่ต้องยึดทำไมเพื่อนกูโดนเทหัวใจไม่ใช่ของเล่นในซาและว่า the play แล้วเธอเป็นใครกันในสายมันลองดีว่า your name หัวใจกับความรู้สึกไอ้สามันบอกว่าไม่โอเคกูไม่โอเค yeah, yeah, กูไม่โอเค เธอมัน fake เธอมันปลอมไม่ซา the world ให้เธอมองดูตัวเองไอ้ซา the show ซา the show
ซา the show ไอ้สัตว์อย่าสำคัญตัวแล้วก็ปลอมมากเกินไปเหี้ยดอกดูจีกันว่า go.